สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พ่อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะมาถึงแล้วค่ะ เวลานี้6โมงแลงของประเทศสวีเดน มาดามหน่อยเข้ามาถึงที่พักที่แหล่งที่2ซึ่งเป็นแหล่งที่ เป็นแคมปิ้งที่ถือว่าใหญ่นะพี่น้องนะพอเรามาเห็นแล้วก็ถือว่าใหญ่แต่ค่าใช้จ่ายก็จะแพงขึ้นจะสูงขึ้น เพราะว่าคืนหนึ่งก็เกือบ500นะคะเป็นเงินไทยก็เกือบ 2,000 เหมือนกันนะคะพี่น้องขาเราพักที่นี่1คืน แล้วก็อยู่คนละมุมกับเมื่อคืนค่ะพี่น้องขาตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างเอาบรรยากาศสวยงามมาให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องขาว่าที่ตรงนี้มันอยู่ทางตอนใต้เหมือนกันนั่นแหละค่ะพี่น้องขาแต่คนละมุมนะคะ เดี๋ยวก็จะเอารายการต่างๆมาให้พี่น้องเบิ่งว่ามันเป็นอะไรยังไงมันสวยงามแค่ไหนเนี่ยนะคะ เพราะว่า เมื่อคืนไม่ได้ถ่ายทำมันมีปัญหาอีกที่หนึ่งเมื่อคืนนะคะพี่น้องขามันมีปัญหาลมแรงฝนตกค่ะพี่น้องขาแล้วก็ดึกๆนี่ฝนตกหนักแต่หัวค่ำที่เราไปถึงเมื่อวาน ก็ถือว่าลมแรงมากๆค่ะพี่น้องก็เลยไม่ได้ทำการ แต่พอตอนนี้คือเราเรียบร้อยแล้วมาที่นี่ก็มีลมบ้างนิดหน่อย แต่ก็ไม่มีลมแรงไม่มีฝนมันก็เลยถ่ายทำได้ เดี๋ยวมาดามหน่อย จะพาพี่น้องค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวจะพาพี่น้องลงไปเบิงว่าบริเวณที่เรามาอยู่ที่นี่แหล่งที่2ในการที่มาพักผ่อนแล้วก็มาท่องเที่ยวของเรา เป็นสิ่งที่ถือว่าดีค่ะพี่น้องคะมาเจอที่ตรงนี้ก็คือเรามีการเช็คมาทางอินเทอร์เน็ต ว่าที่ไหนที่ไหนที่เราอยากไปเหนือใต้ออกตกอะไรอย่างไรประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะแล้วเราก็เช็คทางอินเทอร์เน็ตแล้วเราก็มีการ book มา ทางอินเทอร์เน็ตว่าโอเค คืนนี้อยู่นู่น คืนนี้อยู่นี่ประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็พอมาถึงแล้วก็ถือว่าประทับใจไม่เสียหลายไม่เสียแรงที่เรามีการจองล่วงหน้า เพราะว่าอะไรคะพี่น้องคะเพราะว่าสถานที่มันโออาระโหฐานอยู่นะ มันก็ถือว่าสวยงาม แล้วก็เหมาะมากๆสำหรับการที่จะมาทำแคมปิ้งปิ้งย่างทำอาหารการกินนู่นนี่นั่น ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเลยนะพี่น้องนะแล้วที่สำคัญก็คือถ้าไม่มีลมแรงถ้าไม่มีฝนตก ก็สามารถที่จะทำอาหารการกินปิ้งย่างได้เลย แล้วก็ตะกี้เราก็เอา เก้าอี้ออกไปแล้วค่ะพี่น้องคะจะนั่งกินอยู่ตรงนั้นของที่ได้มาก็อาหารการกินวันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรค่ะพี่น้องคะเพราะว่าเรามีการซื้อ KFC ตะกี้อย่างคลิปที่ผ่านมามาดามหน่อยไปตามหา KFC นั่นแหละค่ะพี่น้องคะเราก็ซื้อมา2กล่องใหญ่2เขาเอิ้นอย่างก็2โถใหญ่นั่นนะคะพี่น้องคะ เขาขายที่นี่โถหนึ่งก็ เฉพาะไก่กับน้ำแล้วก็ เฟรนช์ฟรายก็ชุดหนึ่ง399 เราสั่งมา 2 ชุดค่ะพี่น้องค่ะ399 ของเงินประเทศสวีเดนเนี่ยนะคะพี่น้องค่ะก็404 32 ก็ พันกว่าตก 2,000 3,000 อยู่นะคะพี่น้องค่ะที่เราซื้อ KFC เพราะว่าจะเอามากินเย็นนี้ด้วย แล้วก็เรามีการสั่งเพิ่มไม่ว่าจะเป็นซอสไม่ว่าจะเป็นน้ำสั่งเพิ่มอีกนะคะพี่น้องคะแล้วก็เฟรนช์ฟรายเราสั่งเพิ่มแบบใหญ่มาเพื่อที่จะกินอยู่ที่ร้านแล้ว แล้วก็สั่งมาอีกชุดหนึ่งเหมือนกันที่จะมากินคืนนี้ค่ะพี่น้องคะอันนี้เราเพิ่งมาถึงก็เลยเอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิงเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันค่ะพี่น้องคะว่าสถานที่แหล่งที่2ของมาดามหน่อยที่บอกว่ามีการสั่งจองมาก็เห็นในทางอินเทอร์เน็ตว่าจะสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวเอาบรรยากาศมาให้ดูก่อนที่จะไปดูมาดามหน่อยก็มีการถ่ายทำ ถ่ายคลิปในการที่อยู่ในรถอย่างว่าล่ะค่ะพี่น้องคะอยู่ในรถก่อนเอามาให้ดูนะคะพี่น้องคะแล้วก็จะพาลงไปดูบริเวณใกล้เคียงแถวนี้ว่าสวยงามแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะเวลานี้ก็คือเวลาตีสัก6 โมงยังไม่ถึงเท่าไหร่6 โมงเย็นของประเทศสวีเดนนะคะพี่น้องคะไปค่ะเราไปติดตามดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะพี่น้องคะก่อนที่จะพาลงไปข้างล่างบริเวณที่พักที่แหล่งที่2เดี๋ยวจะเอาบรรยากาศในรถมาให้ดูค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็คือบรรยากาศในรถอันนี้คือเตียง ที่เราถ้าจะนอนก็คือจะโหลดเตียงลงมาตรงนี้นะคะพี่น้องค่ะนี่ก็คือภายใน เราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้เดี๋ยวก่อนที่จะลงไปข้างล่างเดี๋ยวเอาบรรยากาศข้างใน มาให้ดูที่ตรงนี้อยู่คนละมุมอยู่คนละฟากกับเมื่อคืนแต่ก็สวยงามค่ะพี่น้องค่ะไม่มีลมสามารถที่จะทำคลิปวิดีโอได้อันนี้ก็คือที่นอน นะคะแล้วก็ จะพาพี่น้องเขาไปเบิง จะพาพี่น้องเขาไปเบิง ห้องน้ำที่เรา นี่มาก็ถือว่าโอเคนะพี่น้องนะ สวยงามค่ะ นี่ก็ห้องอาบน้ำ นี่ค่ะ สำหรับที่คนที่ยังไม่เห็น นะคะก็สวยงามถือว่า perfect perfect มากค่ะ โอเคเราลงไปข้างนอกกัน ลงไปข้างล่างกันค่ะ โอเคค่ะพี่น้องคะตอนนี้ก็ถือว่า6 โมงเย็น6 โมงเย็นของประเทศสวีเดนแดดก็ยังเปรี้ยงๆอยู่ที่นี่เป็นแคมปิ้งแห่งที่2ก็ถือว่าแห่งใหญ่อยู่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่เราเตรียมตัวดื่มกาแฟกินกาแฟกินข้าวกินน้ำ จอดรถอยู่นี่ ค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะ เอาบรรยากาศมาฝากพี่น้องตรงที่แดงๆนั่นก็คือเป็นที่ service house ก็คือเป็น ที่บริการ มีห้องน้ำห้องอาบน้ำอยู่รวมกันตรงนี้ค่ะมีอยู่3จุด อันนี้คือจุดที่3แล้วก็ด้านหลังไปอีกเป็นจุดที่2แล้วก็ด้านหน้าที่เข้ามาเป็นจุดที่1บรรยากาศดีค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ด้านหลังตรงหลังท้ายรถตรงนั้นก็จะเป็นแม่น้ำใหญ่ เขาก็จะมากางเต็นท์มาทำ กินมาปิ้งย่างกัน ที่นี่มัน เขาเรียกอะไรนะไม่มีลมนิดหน่อยค่ะพี่น้องค่ะไม่แรงถือว่าลมไม่แรงเท่าไหร่เอาบรรยากาศมาให้ดูค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะคะ นี่เราก็จอดอยู่ที่นี่ คืนละที่นี่ เป็นเงินไทยก็เกือบ 2,000 อยู่นะพี่น้องนะต่อคืน เนี่ยค่ะเขาก็จะมาอยู่ตรงนู้นก็จะมีการกางเต็นท์อยู่นู่น ถ้าใครที่ไม่มีรถบ้านหรือไม่มีรถพ่วงมาก็จะเป็นการกางเต็นท์ แล้วก็ข้างในลึกๆนู่นค่ะพี่น้อง ข้างในลึกๆนู่นเขาก็จอดกันเต็มค่ะ เนี่ยค่ะแล้วก็จะ บรรยากาศแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็ถือว่า6 โมงเย็น6 โมงเย็นของประเทศสวีเดน เอาบรรยากาศมาให้ดูค่ะพี่น้อง อยู่ข้างบนนู่นเขาก็จะมี ข้างบนนู่นเขาก็จะมีแบบนี้ค่ะ จอดเป็นจุดๆไป นะคะ แล้วก็ด้านหลังที่ได้ยินเสียงเด็กร้องนั่นก็ ที่ส่วนรวมเด็ก เล่นตรงนั้นของเล่นเด็กเนาะ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็น แม่น้ำ นู่นค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นแม่น้ำ แบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เขามาพักแรม ที่นี่แล้วก็จะเป็นห้อง นู่นค่ะข้างหลังยาว สุดลูกหูลูกตากว้างใหญ่มากค่ะพี่น้องค่ะ เอาบรรยากาศมาให้ดู แล้วก็ด้านใน ข้างหลังนั่นก็จะเป็นบ้านเป็นหลังเป็นรีสอร์ทค่ะ เป็นรีสอร์ทอยู่ข้างใน อันนั้นก็จะเป็น reception ที่เข้ามาทางเข้าค่ะ แล้วก็จะมี บ้านบริการห้องน้ำห้องอาบน้ำห้องล้างถ้วยจาน ก็จะมีแบบนี้ค่ะ ข้างในนู่นก็จะเป็น บ้านพักเห็นบ่ค่ะพี่น้องค่ะแดงๆนู่นนะค่ะ นะกับบ้านพักเป็นหลัง นั่นค่ะบ้านพักเป็นหลัง โอเคนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะพี่น้องค่ะบรรยากาศดีๆอากาศดีๆเรามาพักผ่อนกันถือว่าได้บรรยากาศที่ดีมากเลย ถือว่าสุดยอดนั่นก็ที่เด็กเล่น สถานที่เขากว้างใหญ่มากๆแล้วเราก็จอดรถอยู่ตรงนี้ เราก็จะนอนนี่คืนหนึ่งแล้วพรุ่งนี้ก็กลับบ้านค่ะ เอาบรรยากาศดีสวยงามมาฝากพี่น้อง ขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจ สวัสดีค่ะ